ข่าวแรกของเรามาเริ่มกันที่พลอยเฌอมาลย์ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเธอก็มีการโพสต์ออกแนวตัดพ้อดูน้อยใจนิดๆนะคะ หลายคนก็เลยโยงว่าเอ๊ะเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวพลอยเฌอมาลย์นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์ตัดพ้อค่ะ บอกว่าพลอยเท่ากับทำอะไรก็ผิด แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความนะคะ บอกว่าเพิ่งรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาพลอยไม่มีสิทธิ์ง่วง ก่อนจะกลายเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตเนี่ยจับตามองทันทีเลยค่ะ ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับความรักหรือเปล่า โดยล่าสุดหลังมีข่าวออกไปนะคะ ด้านโต้งทูพีก็ได้ลงคลิปอวยพรวันเกิดสาวพลอยอีกครั้ง จากที่ก่อนหน้านี้ค่ะลบคลิปไป ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยพร้อมแล้วก็ออกมาชี้แจงกันอีกทีค่ะ